นี่อีกตาหนึ่งเราจะขึ้นแรงจระเข้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องตีเสมอให้ได้ เราคือเทพแห่งการตีเสมออืม ไม่เคยชนะเน้นเสมอไว้ก่อนอ้าวตัวนี้มาเกิดใกล้ๆจ้าเห็นแล้วก็กระโดดเลยดีกว่าแบบนี้อุ้ยอยู่ด้วยกันสองตัวด้วยเดี๋ยวมาเกิดที่เดียวกันหมดเลยเออมาเกิดที่เดียวกันหมดเลย จึ๊กเขาให้หนึ่งแผลชุดสีแดงๆเออชุดแดงๆจะไว้ใจได้กา อืมตีไม่โดน จังหวะจังหวะนี้ยื้ยไม่ทันจังหวะนี้ไม่ทันจังหวะนี้กระโดดจึ๊บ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  ปาบเข้าให้งี้ step นี้เราเล่นบ่อยเรารู้แล้วว่าต้องเล่น step นี้อืมเพราะฉะนั้นเอาไปลงเก้าอี้ ข้างนู้นดีกว่าเออ เมื่อกี้ไม่ทันมองเก้าอี้แล้วทุกคนนะว่าอยู่ตรงไหนบ้างเออเลยเอามาสักไกลไกลเลยโอ้โหแล้วโอ้โหดิ้นเหลือเกินดิ้นเหลือเกินจะหลุดไหมเนี่ยถ้าหลุดนี่ฮาเลยนะเออหลุดนี่ฮาเลยงี้คุณหมอนั่งไปก่อนหนึ่งคนเฮ้ยมีคนอยู่ใกล้ๆด้วยว่ะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ในบ้านแน่เลยอ่ะ ในบ้านแน่เลยทุกคนอยู่ในบ้านเอ้าเอ้าไอตัวนี้มาไอตัวนี้มาเฮ้ย จึ๊บ ป้าบเขาให้รับไปหนึ่งแผลรับไปหนึ่งแผล อ่ะสองแผลไปเลยก็ได้เออแจกไปเลยสองแผลมีไทยด้วยอืมยังไงก็มีไทยอันนี้เนี่ยเออยังไงก็มีไทยแล้วเนี่ยเออเพราะฉะนั้นแล้วก็ เฮ้ยไม่โดนหรือนี่โอ้โห โกรธโกรธโกรธเออหนีไปแล้วหนีไปแล้ว โดดขึ้นไปข้างบนเขาขึ้นไปข้างบนครับทุกคนครับเขาขึ้นไปข้างบน แล้วเขาสไลด์ลงไปแล้วเขาสไลด์ลงไปแล้วอืมเขาสไลด์ลงไปแล้วจังหวะนี้เราต้องรีบฆ่าเขาให้ได้เออชึบเขาให้จังหวะนี้จ้าขีดสุดไปเอ้ยอืมลงไปเลยมาอืมลงไปเลยอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าวิ่งหนีไปให้เพื่อนฮิวที่ไหนนะครับทุกคนครับเออไม่รู้ว่าให้เพื่อนฮิวที่ไหนเลยอ่ะเออแต่ว่าเราต้องเก็บให้ได้อย่างน้อยสองตัวนะทุกคนนะอย่างน้อยต้องเก็บให้ได้สองตัวอืม ข้างในบ้านแหละบอกเลยว่าในบ้านแหละ ในบ้านแหละต้องเข้าไปเอ้าอยู่แถวนี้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 มาเออแถวนี้มา อ่ะกลับไปก่อน โลกลับไปก่อนโลกลับไปก่อนจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเขาให้หนึ่งแผลอืมออกมาออกมาจังหวะนี้จังหวะนี้ใครก็ได้ไผ่ก็ได้ไผ่ก็ได้ไผ่ก็ได้เออไผ่ก็ได้ไผ่ก็ได้ล่วงไปก่อนไผ่ก็ได้ล่วงไปก่อนอืมแล้วก็มานั่งแทนแล้วก็มานั่งแทนอืม อ่ะตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นหนีไปทางนี้ ตามไปทุกคนตามไปตามไปจึ๊กจึ๊ก จึกเขาให้ไม่โดน ไม่รู้หายไปไหนมองไม่เห็นกลับมาก่อน เออกลับมาเฝ้าก่อน ยังไงก็ต้องเอาตัวนี้ให้ได้สักตัวหนึ่งนี่ไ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 ง จึก เอ้ยไม่โดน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 อือหือ จึกเขาให้เฮือกสุดท้ายไปนะกุมน้ำหอม ไล่นักกุมน้ำหอมก่อนทั้งนั้นอ่ะเออหรือหรือไม่ก็ตัวนี้ก็ได้เออเฮือกสุดท้ายไปเหมือนกันอืมตัวนี้หนีขึ้นมาข้างบนหนีขึ้นมาข้างบน เออเอาไปตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะร่วงอืมตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะร่วงไง เออเลยไม่ทันเลยเฟสเลยเพื่อนเขามาช่วยไม่ได้นะเราน่าจะยืนขวางเมื่อกี้เออต้องให้เขาเลยเฟสก่อนน่ะน่าจะดีกว่านะทุกคนนะอืมนั่งไป อืมกว่าจะได้แต่ละตัวมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินเออทางนู้นไม่มีคนละทางนู้นไม่มีคนละทางนู้นล่ะทางนู้นมีรูอยู่นะทุกคนนะทางนู้นมีรูอยู่มาแล้วมาแล้วเงยไปไหนแล้วล่ะไปไหนแล้ว เอ้ยตัวนี้รับแทนเงยข่าวนี้รอดแล้วอ่ะเออข่าวนี้รอดไปซะได้แล้วอ่ะสามสองหนึ่งจึกจึกจึก ไกลไปครับทุกคนครับไกลไปจังหวะนี้ครับ เออร่วงไหมล่ะอือโดนใครเนี่ย เออโดนใครก็ไม่รู้นะเนี่ยจังหวะนี้จิ้วเขาให้ ป้าบเขาให้เออเรียบร้อยจ้า อืม กลับไปนั่งเก้าอี้ตรงนี้แล้วกันกลับไปนั่งเก้าอี้ตรงนี้แล้วกันไปนั่งเก้าอี้สะพานแล้วกัน แตกหนึ่งจ้าแตกหนึ่งแล้วเอาละทีนี้แล้วก็เออทีนี้แล้วก็เก็บให้ได้อีกสองตัวนะจ้าหนึ่งสองสามอุ้ย skill เต็มแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยทำไมกระโดดไม่ไปนะทำไมกระโดดไม่ไปอืมจื้อเขาให้ครับทุกคนครับเออจื้อเขาให้ปั๊บเข้าไป จื้อเขาให้ไปทางนู้นครับทุกคนครับ จึ๊กจึ๊ก จึ๊กอืมเหลืออีกสองเครื่องนะทุกคนนะทางนี้เขาจะเป็นคนจุกนะครับเออเขามีของเยอะบอกเลยว่าทางนี้เขาจะเป็นคนจุกเขามีของเยอะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเขาร่วงครับทุกคนครับเออพลังเขาหมดพอดีอืมนั่งเก้าอี้ไปเลยนี่แน่ ไอตัวแรกที่โดนอ่ะหายไปเลยนะเนี่ย ตึบเขาให้อืมเจาะรูลงไปแน่นอน อืมจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้เฝ้าไว้เฝ้าไว้เฝ้าไว้ ป้าบเขาให้ก่อนป้าบเขาให้ก่อน ทางนู้นมาแล้วทางนู้นมาแล้วช่วยกันเหลือเกินช่วยกันเหลือเกินนะพวกเธอนี่อ่ะอืมไปไหนแล้วล่ะไปไหนแล้วล่ะใครจะเป็นคนจู้คนต่อไปเหรอใครจะเป็นคนจู้คนต่อไปเหรอจังหวะนี้จังหวะนี้จื้อเข้าให้ครับทุกคนครับอื ต้องผัดกันนั่งนะพวกเธอเดี๋ยวนั่งกันไปคนละทีแล้วมั้งเนี่ยฮะเออนี่ผัดกันมานั่งนะเนี่ยบอกเลยว่าผัดกันมานั่งจริงๆเออ เออนั่งกันไปคนละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่ยอมตายเออเจ้าพวกนี้ อืมเนี่ยแล้วก็อยู่ใกล้ๆนี่ด้วยนะเนี่ยอยู่ใกล้ๆด้วยจะมาช่วยกันอีกละมาละมาละมาละจึกจึก จึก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 ยืนขวางไว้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 ให้มันให้มันเลยเฟสให้ได้เออ เออสวยอืมแต่ยังไม่ทันเลยเฟสเออยังไม่ทันเลยเฟสยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยจึ๊บเขาให้แหมไม่ยอมไปเหรอแม่คุณ ไม่ยอมไปเหรอแม่คุณ เออไล่ไปก่อนทุกคนไล่ไปก่อนตัวนี้ได้นั่งแน่ นั่งเก้าอี้ไปเลยจ้าเย่ คุณหมอหิวตัวเองแล้วตามไปเลยทุกคนตามไปเลยเอ้าเดี๋ยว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 ซ่อนอยู่แถวนี้เองเหรออืมซ่อนอยู่แถวนี้เองเหรอจ้าเอ๋จึ๊กเขาให้อืมไปแล้วไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ครับจึ๊ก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 ปาบเข้าให้เรียบร้อยจ้า สวยเลยสวยเลย โอ้โหแล้วเก้าอี้อยู่ไกลไกลแถวนี้ไม่มีเก้าอี้เหลือแล้วเหรอเนี่ยอืมจะพาไปถึงเก้าอี้ไหมเนี่ยเออจะพาไปถึงเก้าอี้ไหมเนี่ยกะจะเสมอนะกะเอาเสมอนะแต่ว่าแต่ว่าน้องชอบนั่งเก้าอี้เหลือเกินเออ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 ตายเลยอ่ะแล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไปหาหลุมก่อนทุกคน ไปหาหลุมก่อนเออหลุมมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เออหลุมมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ อืมแล้วไม่อยู่แถวนี้ด้วย เอ๊ะหรือว่าหลุมอยู่ตรงกลางหลุมอยู่กลางแมปแน่เลย เออหลุมอยู่กลางแมปแน่เลยจะทันไหมเนี่ยไม่ทันละ เออไม่ทันละหรือว่าอยู่ด้านนี้ด้านไหนอ๋ออยู่นู่นโอ้โหเจอละมันซ่อนอยู่นู่นทุกคนโอ้โหตายแล้วหลุมอยู่ทางนี้เอ้ย เอ้ยเอ้ยหรือไม่ใช่หลุมวะหรือไม่เจอหลุมวะไม่เจอหลุมนี่หว่าหลอกเรานี่หว่าหลอกเรานี่หว่าฮะไม่เจอหลุมนี่หว่า บาดเจ็บแล้วบาดเจ็บแล้วอุ้ยตัวนี้นี่บอกเลยว่าวิ่งลงหลุมง่ายเพราะว่ามันบาดเจ็บแล้วมันวิ่งต่อได้อ่ะเอออืม ปาดทำดิปาดทำดิเออจะให้มันวิ่งต่อไปไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวมันวิ่งไปถึงหลุมเออเอ้ยอะไรวะเนี่ยกะเสมอชนะเฉยเอ้ยนี่ขึ้นเป็นจระเข้แล้วเนี่ยเอ้ยวิญญาณเต็มอิ่มเนี่ยอ่ะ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 อิ๊วอย่ามาทูดสะมีความสุขจังเลยวันนี้อิ่มท้อง